สวัสดีครับทุกคน เดี๋ยววันนี้ผม เอกจากช่อง Meet the Artist Show นะครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะไปดูไอดอลกันนะครับ เราจะดูว่าในการไปดูไอดอลเนี่ยเราต้องเตรียมหรือว่าเจออะไรกันบ้างนะครับ โอเค เดี๋ยวรอรถมาแล้วก็จะไปกันแล้ว
เนี่ยยืน
ตอนนี้เราก็จะมาถึงที่เดอะมาร์เก็ตแล้วนะครับ แล้วก็วันนี้ก็จะมีเพื่อนตามมาอีก2คนนะครับ เป็นเพื่อนอาร์มกับเพื่อนชินะครับ วันนี้เราก็จะมาดูกันว่า ตรงนี้เป็นอะไร เพราะว่าตอนนี้2คนนี้ยังสงสัยกันอยู่นะครับว่า
เหรอเอานี้เลยเหรอ
เอ้ย มันเป็นยังไงเอ่ย
อ๋อ
นี่จะถ่ายแบบ vlog ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เมื่อกี้เพื่อนชิกับเพื่อนอาร์มก็จะสงสัยว่าเป็นยังไง เนี่ยครับ ก็คือน้องๆเขาก็จะมาแบบยืนเชกิในแต่ละวงไป อันนี้วงน่าจะเป็นวง Dead Cat นั่นแหละ
ไม่ต้องมันมีกัน
นั่นแหละครับ
ไม่เคยมาเลยครับ
เพื่อนไม่เคยมาเพื่อนอาจจะงงนิดนึงเพราะเป็นการมาครั้งแรกหลังจากที่ผมหลอกเพื่อนมา <laughs> นี่แหละครับนี่ก็จะเป็นวง เดี๋ยวนะขอกลับกล้องแป๊บหนึ่ง
ต้องปรับกล้องมาแล้ว
อันนี้ อย่างนี้แล้วกัน นี่ก็จะเป็นวง โมโนโมโนโมโนนะครับถ้าผมจำไม่ผิด เนี่ยก็จะเป็นวงนี้เนี่ยครับก็จะแบบอยู่ตรงนี้กันไปเรื่อยๆ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศภายในงานนะครับ ก็คือเหมือนประมาณว่า วงวันนี้จะเป็นของวงThe Card Girl ก็จะมีการขึ้นเพลงใหม่2เพลง วันนี้1เพลงแล้วก็พรุ่งนี้กับอีก1เพลงนะครับ แล้วก็ที่เห็นเป็น รูปที่อยู่ปึ๊บ เนี่ยครับรูปที่อยู่ข้างล่างเนี่ยครับก็คือจะเป็นต้นแถวให้แบบประมาณว่าสมาชิกแฟนคลับเดินเข้าไปคุยกับกลุ่มน้องๆนี่นะครับน้องๆก็จะนั่งรอกันอยู่ นะครับ แล้วก็เดี๋ยวมันจะมีจุดขายบัตรน่าจะอยู่ทางโซนโน้นน่ะหรือว่าโซนนี้ผมไม่แน่ใจ เนี่ยก็คือโซนเนี่ยจะเป็นจุดขายบัตร แล้วก็จะให้เราแบบซื้อบัตรแล้วก็เซ็นคุยกับน้องได้นะครับ จะได้ครึ่งชั่วโมง
ค่อยไปตัดเอา
โอเค หลังจากนี้แล้วก็พอดีเพื่อน2คนก็จะเกิดความสงสัยนะครับว่านี่คืออะไรเอ่ยนี่ก็คือวงมิไลมิไลนะครับเพิ่งเปิดตัวมาตอนประมาณต้นปี แล้วก็นี่ก็คือ ที่ยืนอยู่เนี่ยก็จะเป็นแถวที่รอถ่ายเซกิตอนนี้เขาเซกิเรียบร้อยแล้วครับ น้องก็จะออกจาก stage แล้ว นี่แหละครับ ในช่วงนี้ก็คือเราสามารถถ่ายน้องได้นะครับ ตอนที่ช่วงแบบน้องแบบ เข้ามากับตอนช่วงกลับ
แต่เราก็คือต้องไปต่อคิวต่อคิวตรงนู้นใช่ไหม
ใช่เนี่ยก็คือตอนนี้จะเป็นช่วงแบบประมาณว่าถ่ายฟรีสไตล์ก็คือถ่ายโดยไม่ต้องใช้บัตรแล้วแต่จะถ่ายแบบรวมๆ
แล้วถ้าเกิดเรายืนอยู่อย่างเงี้ยแล้วเราถ่ายน้องตรงนี้ก็ได้ปะ หรือว่าตามมารยาทแล้วควรจะซื้อตังค์จ่ายตังค์แล้วก็
ก็คือ ถ้าเป็นอย่างนี้นะครับถามว่าเราเป็นแบบคนนอกอะไรอย่างเนี้ยถ้าอยู่ในเลนเขาจะมีกฎว่าไม่ให้ถ่าย แต่ถ้าคุณแบบอยู่แบบใกล้ๆอะไรอย่างเนี้ยปั๊บโอเคคุณถ่ายไกลๆแล้วซูมเข้าไปโอเคนี้ได้
ถ้าอยู่ในเลน เออ ฝั่งเขานี่คือที่ถ่ายกันนี่คือ
ที่ถ่ายนี่ก็คือจะเป็นกลุ่มแฟนคลับ
เขาเสียตังค์จ่ายอะไรใช่ปะเขาซื้อบัตรใช่ปะ
ก็คือ ใช่ก็คือมีทั้งแบบประมาณว่าคนที่แบบเสียตังค์ไปแล้วกับคนที่แบบขอถ่ายฟรีแต่ว่าเนื่องจากว่าตอนนี้คือมันหมดช่วงเวลาที่แบบถ่ายคู่กับน้องที่เป็นเชกิไปแล้ว
อ๋อเราไม่เข้าไปถ่ายนะเราแค่ไปยืนเหมือนในตู้ตรงนี้
ใช่เราก็จะยืนอย่างนี้เราก็จะถ่ายอย่างนี้ได้
ได้ได้
ได้ครับผม
ก็
นี่แหละ เนี่ยแต่ ถามว่าเรายืนแบบใกล้ๆอะไรอย่างเนี้ยครับโอเคพอถ่ายน้องได้แต่ถ้าอยู่ในเลนแถวเราจะถ่ายเขาไม่ได้ มันจะเป็นกฎอยู่ ต่อไปก็จะอธิบายนะครับว่าทำไมเราจึงมีรั้วตรงนี้โดยโซนรั้วตรงนี้ก็คือ เนี่ยครับถามว่าเป็นโซนข้างหน้าจะเป็นโซนแบบเสียตังค์นะครับเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยสมาชิกมันยังน้อยเราก็จะแบบ ก็คือแบบถ่ายกันได้แต่ตอนนี้ก็คือเหมือนประมาณว่าหมดโควิดไปแล้วสมาชิกก็แบบแฟนคลับมากขึ้นแล้วก็มีการกระทบกระทั่งกันระหว่างแบบคนดูคนเต้นอะไรพวกนี้ครับก็เลยแบบกำหนดในจุดที่เสียตังค์ตรงนี้ ส่วนโซนฟรีก็จะอยู่โซนนี้ก็คือประมาณว่าเป็นแบบ จะเต้นอะไรอะไรของคุณหรือว่าถ่ายของคุณก็คือได้หมดเลยเราจะเห็นว่ามีกล้องอยู่แนวด้านหลังนะครับนั่นแหละก็คือแฟนคลับที่เขาจะถ่ายแล้วก็ไปลง YouTube ต่อ นี่นะครับในจุดนี้แต่วันนี้แม่งานก็คือจะเป็นวงThe Glass Girl นะครับเดี๋ยวเขาจะแสดงประมาณช่วง 6 โมงเย็น
จ่ายชั้นบนเนี่ย
มาครับ
ไปดู ซื้อบัตรอะไรนี้ป่ะหรือว่า
เดี๋ยวตอนรอบของผมเนี่ยถามว่าซื้อบัตรเซกิตก็จะเป็นรอบประมาณ
ฟรี
6 โมงเย็นที่แสดงเสร็จแล้วอันนี้คือมันจะเป็นช่วงแบบ part แรกที่เขาแสดงไปก่อนก็จะถ่ายกัน นี่นะครับ โอเคนี่คือจุดที่แบบขายของเมื่อกี้เห็นเพื่อนสองคนถามว่าเขาซื้อบัตรกันตรงไหนก็จะเป็นตรงจุดนี้เลยเนี่ยเราจะเห็นแล้ว
นี่คือของทุกวงเลยเหรอ
ไม่อันนี้จะเป็นของบริษัทเดียว นั่นแหละในหมู่บริษัทก็อาจจะมีกี่วงก็ได้แล้วก็ต้องดูรูปของสมาชิกน้องกันไปก่อน เนี่ยก็คือนั่นก็คือตรงโซนนี้นะครับก็จะเป็นบัตรเซกิ กับโซนนี้ก็คือจะเป็นโซนที่เป็นโปสเตอร์ของน้องที่เราจะแบบไปให้แบบ อะไรเขาจะมีแบบประมาณว่า40 วินาทีคุยกับน้องแล้วก็เซ็นใช่สละว่าเราซื้อแบบโปสเตอร์ตัวนี้เข้าไปนะครับไปในงาน
40 วิ 40 วิก็เสร็จแล้ว
ฮะ
40วิก็เสร็จแล้ว
อ๋อ
ผมต้องไก่นะต้องเชียร์ไก่ เชียร์ไก่เชียร์10วิ
นี่นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่เขาเรียกว่า พับแคนวาส พับแคนวาสก็คือเหมือนประมาณว่าวันเนี้ย ถ้าว่ามีการเปิดตัววงใหม่เปิดตัวเพลงใหม่เมื่อไหร่ปุ๊บ นั่นแหละมันก็จะมีการเหมือนประมาณว่าให้แบบแฟนคลับไปซื้อบัตรถ่ายเชกิหรือว่าจะซื้อแบบพวกโปสเตอร์เมื่อกี้ที่บอกไปเนี่ยครับเพื่อที่จะได้ตั๋วไปชิงโชครูปน้องเป็น canvas ตัวนี้ ซึ่งในตัว canvas เนี่ยก็จะมีลายเซ็นของน้องๆอ่ะเขียนไว้อยู่
อ๋อได้ ลายเซ็นให้ใช่ไหม
เนี่ยครับใช่เนี่ยอย่างสีชมพูก็จะเป็นอีกเพลงหนึ่งสีฟ้าก็จะเป็นอีกเพลงหนึ่ง
อ๋อแต่นี่เป็นชิงโชคคือต้องสุ่มในนั้นเอาใช่ปะ
ไม่ชิงโชคเนี่ย ก็คือเหมือนประมาณว่าคุณอาจจะซื้อประมาณสัก เซกิ300 3ใบก็เท่ากับว่าเป็น 9,000 ได้1สิทธิ์ในการที่คุณจะเขียนชื่อแล้วก็มาหย่อนลงในกล่องนี้
อืม
เพราะหลังจากที่น้องแสดงเสร็จแล้วก็มีการที่ถ่ายเซกิตอนเย็นก็จะมีการจับฉลากขึ้นมาเพื่อบอกว่าในสลากเนี่ยใครจะได้แคนวาสตัวนี้ไป
อ๋อ ใช้ได้ อื ม
นั่นแหละครับ
อ๋อสุ่มอีกทีหนึ่ง
จะสุ่มอีกทีหนึ่งตอนเย็น
สุ่มในสุ่มอ่ะ
ใช่ถูกต้อง นี่แหละครับ
แล้วอะไรที่ของจับกันอยู่เลย
ไอ้ที่จับนี่ก็คือเป็น lucky draw นะครับเพราะว่ากิจกรรมของ วงเนี่ยก็คือจะมีเหมือนประมาณว่าถ้าคุณเสียตังค์500 บาทหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะคุณก็จะมีการจับแบบ lucky draw ได้ก็จะมีการสุ่มได้ของรางวัลพวกนี้ไปนะครับ
อ๋อคือ
ตัวนี้ เนี่ยเราก็จะดู จะได้การแบบสุ่มเข้าไป
อ๋อ
นะ เนี่ยก็จะได้ของรางวัลเข้าไปนะครับนี่แหละ
อืม
ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่แบบจำหน่ายทั้งเซกิทั้งโปสเตอร์อะไรพวกนี้แล้วก็เสื้อวงก็จะอยู่อะไรตรงนี้ด้วยนั่นแหละเพื่อที่จะไปคุยกับน้องทางฝั่งนู้นที่เราผ่านกันมาเมื่อกี้นี้นะครับโอเค
อืม ที่อ๋อมีแบบที่เป็น เหมือน ซองละเอียดแล้วก็อันนี้ก็เป็นไข่ใช่ปะไข่ก็คือเปิดขึ้นมาก็เป็น
ใช่ก็คือ ใช่จะเป็นตัวเหมือนประมาณว่าเราซื้อแบบ Lucky Bag
ที่ดาว
คล้าย Lucky Bag นั่นแหละแล้วก็สุ่มได้ของมา
ก็คือ ได้ของมาก็คืออาจจะเป็นการ์ดเป็นโปสเตอร์ตามโน้นมีเสื้อมีอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ครับผมอาจจะเป็นอย่างนั้นหรือว่าคือจะแบบซื้อเสร็จไปเลยก็ได้ก็มีอยู่เหมือนกัน
อ๋อ
นี่แหละ เพราะว่าถามว่าในตัวหน้าเพจของแต่ละวงอ่ะเขาก็จะแบบมีการบอกว่าถ้าคุณแบบจะสนับสนุนน้องด้วยการซื้อนู่นนั่นนี่อะไรพวกเนี้ยเขาจะมีบอกไว้เลย
อือฮึ อืม
นี่เขาจะแสดงแล้วเนี่ย
อือฮึอือฮึ
ใช่จะเริ่มการแสดงแล้วก็คือเดี๋ยวประมาณ
เหรอเราต้องเข้าไปใน รูปเข้าไปในรูป
10 ถามว่าเราเข้าอ่ะเราจะไปเข้าตรงโซนฟรี
อ๋อ
นั่นแหละครับเราก็จะดู
คือตรงนี้ก็ได้เหมือนกันใช่ไหม
ตรงนี้ก็ได้เหมือนกันแต่ว่าเข้าไปข้างในอาจจะสนุกกว่า
ถูกกว่า
เออ วัยอย่างเราเข้าไปไม่รู้ร้องเพลงอะไรเออเพลงญี่ปุ่นเนาะ
เมื่อกี้เดี๋ยวต่อไปวงยามิยามิก็จะทำการแสดงนะครับเมื่อกี้เพื่อนชี้ถามว่าวงนี้เป็นวงญี่ปุ่นหรือว่าวงไทย
มึงเคยเห็นถือแท่งไฟอ่ะ
ต้องพูดก่อนว่ามันเป็นวงไทยที่คุยกับบริษัทญี่ปุ่น
คุยกับสันคุณ
พอคุยกับญี่ปุ่นแล้วก็เหมือนประมาณว่าให้เป็น
ซื้อลิขสิทธิ์เขาไป
pattern ญี่ปุ่นมาใช่
อ๋อ
จะเป็นเหมือนลักษณะอย่างนั้นก็ได้เป็น pattern มาในการของว่าการทำวงญี่ปุ่นสไตล์เพลงหรือว่าเนื้อเพลงอะไรเป็นยังไง
นี่แท่งไฟแท่งไฟอุปกรณ์สำคัญต้องมี
ใช่ เนี่ยครับเนี่ยตรงนี้โซนฟรี
เดี๋ยวมึงยังไม่เคยเจอใช่ไหมชิแบบ
อ่า
ไฟ
เนี่ย
หรือ
โอเค
คอนเสิร์ตพี่เบิร์ดเนี่ย
เคยเห็นยังเคยเห็นยังเฮ้ยมันไม่ใช่อย่างนั้นมันไม่ใช่อย่างนั้น
คอนเสิร์ต เออ
คุณลบภาพเนี่ยไปเลย
เดี๋ยวต้องดูใช่ไหม
เดี๋ยวต้องดูเดี๋ยวรอให้เขาแสดงก่อนเพราะว่าอันนี้เขาจะเริ่มถ้าตามกำหนดการก็คือ
ที่โบกโบกอย่างเงี้ยไม่มี
เริ่มกี่โมงครับ
2:40 2:40
เฮ้ยจะ
เนี่ยก็น่าจะใกล้ถึงเวลาของเขาแล้ว
ทีเดียว เดี๋ยวรอดูกันนะครับ
อ้าวแล้วแบบต้องมีทีมอะไรของเขาอะที่เป็นคนที่ดู
รอดู วันนี้เขามีทีมของเขาอยู่แล้วครับ
เดี๋ยวเขาจะมาเองใช่ไหม
ใช่เดี๋ยวแฟนคลับของวงอ่ะก็จะมาเองแบบกระหน่ำมาก
คือกูเคยเห็น
วงเนี้ยเหรอวงเนี้ยกระหน่ำมาก
มันที่จริงมันเป็นแบบเฉพาะแต่ว่าวงเนี่ยจะมีเอกลักษณ์เฉพาะของเขาอยู่เดี๋ยวเราจะรอดูกันตอนแสดง
กูไม่รู้วงไหน
นี่ก็จะเป็นการเริ่มแสดงของวงยามิยามินะครับเดี๋ยวตอนช่วงนี้เนี่ยเขาก็จะมีการเต้นกันของแฟนคลับล่างๆนะครับ เนี่ยครับเสียงเชียร์จะดังกันมาก อันนี้ก็จะมีคนกระโดดนะครับเขาจะเรียกว่า โอชิจัม ก็คือถามว่าเมนของตัวเองอ่ะ ร้องในแต่ละท่อนก็จะมีการกระโดดขึ้นมานะครับเพื่อให้เป็นกำลังใจแก่ตัวเมนของตัวเอง ตอนนี้เขาก็จะเริ่มทำการ mix ของวงแล้วนะครับ แล้วเขาก็จะไป แล้วทุกคนก็แฟนคลับก็จะไปร้องกัน มันจะมีแบบบางวงที่จะแบบ mix กันแปลกๆอะไรอย่างนี้นะครับนั่นแหละเราก็จะแบบถามว่าเข้ามาดูอ่ะก็จะเจอแบบนี้กันเรื่อยๆอยู่แล้วเป็นเรื่องปกติ ต่อไปก็จะเป็นการแนะนำสมาชิกของวงนะครับ
สวัสดีค่ะยามียามีสีขาวชื่อจันค่ะ
ใช่
สวัสดีค่ะยามียามีสีชมพูเอดีค่ะ สวัสดีค่ะยามียามีสีวัวพันธุ์ค่ะ
เนี่ยแต่ละคนก็จะมีเมนของตัวเองก็จะแบบร้องให้กำลังใจเมนก็จะร้องกันอย่างนี้
สวัสดีค่ะยามียามีสีน้ำเงินกว้างค่ะ แล้วเนี่ยเรามาอยู่ที่งาน TGG Summer Festival คือ
เดี๋ยวน้องก็จะคุยกันต่ออะไรพวกนี้นะครับก่อนที่จะเริ่มเล่นต่ออีก
ใช่ เหมาะกับอากาศช่วงนี้มากใช่อ๋อมา
น่าจะสัก3 เพลง ช่วงนี้ก็จะเป็น ก็มีนะครับเขาก็จะแบบ เชียร์ครับ เนี่ยครับ จะเริ่มมีการโคชิมอนิเตอร์ พอแบบโคชิของตัวเองอ่ะนั่นแหละเข้ามาร้องเข้ากับตัวเองแล้วชนะได้แล้วก็จะเกิดการ FC อย่างเนี้ยครับแล้วนี่ก็จะเป็นการจำให้กำลังใจไป โอเค ตอนนี้ก็คือการแสดงของกลุ่มไอดอลนี้ก็คือจะจบลงแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราก็จะไปดูรอบๆนะครับ ว่าหลังจากที่แสดงจบแล้วเราจะทำอะไรกันต่อ ก็คือมันจะมีการแบบเชกิแล้วก็เดี๋ยวขอวงที่The Card Girl เนี่ยครับเขาก็จะมีการแบบถ่าย photoshop แล้วก็เซ็นโปสเตอร์ แล้วก็เชกินะครับ เดี๋ยวก็จะให้ไปดู ว่าในแต่ละบูธของไอดอลเนี่ยว่าจะมีอะไรบ้างนะครับ ต่อไปนี้ก็จะเป็นของยามิยามินะครับแฟนคลับน่าจะเดี๋ยวกลับเข้ามาอยู่ในเลนนะครับ น่าจะไปแบบคุยกับวงอื่นกันก่อน ต่อไปนี้ก็จะเป็นของโซล่าโซล่าแฟนคลับก็น่าจะคุยกับวงอื่นอยู่เดี๋ยวก็จะกลับเข้ามาในเลนนะครับนี่แหละ แล้วก็เขาใส่ชุดใหม่มาด้วยสีฟ้า นะครับบรรยากาศในงานนั่นก็คือ ระหว่างที่แบบรอคุยหรือว่าอะไรพวกเนี้ยครับ ก็จะ รอคุยกับน้องหรือว่าอะไรพวกนี้นะครับ ข้างหลังนี้ก็คือThe Card Girl ต่อไปเรามาอยู่ตรงบูธของวง นิโกะนิโกะนะครับนั่นแหละ อันนี้ในเรื่องของการถ่ายเราจะต้องถ่ายแบบ เข้าไปในถ่ายในแถวเลนที่เชกิถ่ายรูปไม่ได้นะครับต้องถ่ายแบบไกลๆถ้าอยากจะถ่ายอะไรพวกนี้ แต่ถ้าอยู่ในเลนแบบนี้อย่างเนี้ยเราจะยกถ่ายไม่ได้เลยเพราะว่าผิดกฎของการบริษัทนะครับอันนี้เขาก็จะมีเหมือนว่าเซ็นใบวันเกิดไอใบวันเกิดของน้องเนี่ยครับเอาเก็บไปละโอเค ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นบูธของพีทยูนะครับเนี่ยเราต้องอยู่แบบไกลๆถ่ายอะไรอย่างนี้นะครับ ถ้าไปในเลนที่เขากำลังเซกิแล้วไปถ่ายอย่างนี้ไม่ได้นะครับผิดกฎของเขา นั่นแหละแต่ถ้าแบบอยู่ข้างนอกใกล้ๆถ่ายบรรยากาศอะไรอย่างเงี้ยครับโอเคได้อยู่ นะครับ นี่นะครับนี่ก็จะเป็นบูธของวงThe Card Girl นะครับ ก็หลังจากที่เนี่ยก็คือให้เราเลือกซื้อว่าอาจจะซื้อบัตรเชกิหรือว่าโปสเตอร์ที่จะไปเซ็นกับน้องๆหรือว่าจะสุ่ม lucky draw ที่เป็นไข่ สีทองนี้นะครับโอเคถามว่าโอเคเราอยากจะคุยกับน้องหรือว่าจะไปเซ็นอะไรพวกนี้ครับก็จะซื้อโปสเตอร์หรือว่าเชกิแล้วเราก็จะไปตรงนี้ต่อ นี่นะครับตรงข้างหน้าตรงติดกับเวทีเนี่ยก็คือ ด้วยจากว่าวง The Thai Card Girl จะได้ทำการเปิดซิงเกิลใหม่2ซิงเกิลนะครับทีนี้เวลาเปิดที่ ซิงเกิลพวกนี้ก็คือเหมือนจะว่าจะมีให้การเซ็นโปสเตอร์อะไรพวกนี้แล้วก็เซ็นกดหรือว่าถ่าย group shot อะไรพวกนี้ด้วยนี่นะครับ น้องก็จะนั่งอยู่ข้างหน้านะครับตรงนี้แล้วก็แฟนคลับก็จะต่อแถวกันนะครับตรงนี้ก็จะเป็นต่อแถวในการที่แบบเซ็นโปสเตอร์นะครับนั่นแหละก็จะพูดคุยกับน้องด้วยกันประมาณ40วินาที เนี่ยครับพอคุยเสร็จแล้วนั่นแหละแฟนคลับก็จะ โอเคลุกขึ้นออกจากแถวเรียบร้อยนะครับแล้วก็คนถัดไปก็เข้าไปต่อไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะหมดแล้วก็หลังจากนั้นก็จะเริ่มกิจกรรมถ่ายเซกิพูดคุยกับน้องนะครับประมาณ1นาที พอหมด1นาทีปุ๊บนั่นแหละก็จะออกจากแถวแล้วก็ไป แล้วก็นั่นแหละครับก็คือแล้วแต่ว่าคุณจะ คุยต่อหรือว่าคุณจะกลับบ้านได้เลยนะครับโอเค นี่ก็จะเป็นของวงฮาโตบิโตะนะครับเขาจะพิเศษนิดนึงก็คือเหมือนว่าเวลาคุยเนี่ยเขาจะเหมือนแบบปั๊มสแตมคุยกับพูดคุยกับน้องๆนะครับไม่ค่อยเห็นแบบ พินแบบถ่ายพินอะไรนี้เท่าไหร่ถ่ายเซกิไม่ค่อยจะเห็น นะครับวงนี้น้องๆเขาก็แบบโอเคน่ารักอยู่เหมือนกัน ครับเนี่ยแถวที่จะต่อสมัครแฟนคลับก็จะต่อแล้วก็คุยกับน้องนะครับ นี่ก็จะเป็นวงของคาสเตล่านะครับนั่นแหละ นี่ก็คือกำลัง แฟนคลับกำลังเซกิกับน้องๆในสมาชิกอยู่นะครับอันนี้จะเป็นวง main ของผมเอง เนี่ยครับตรงโต๊ะนี้ก็จะเป็นที่แบบให้เราซื้อเซกิหรือว่าบัตรอะไรทั่วไป หลังจากนั้นพอเราซื้อเนี่ยก็เข้าแถวในเลนแล้วก็จะเห็นนะครับ นี่นะครับเนี่ยเขาจะมีป้ายชื่อของน้องๆอยู่ถามว่าเราอยากคุยก็เข้าตามแถวป้ายซื้อแล้วก็ไปซื้อบัตรแล้วก็เข้าแถวคุยตามป้ายชื่อนี้เลยนะครับโอเค นะครับ เนี่ยเขาจะมากันเรื่อยๆอยู่เขาจะวนๆกันอย่างนี้แหละครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะครับบัตรเซกินี่คือซื้อจากที่โต๊ะจัดจำหน่ายแล้วนะครับตรงข้างหลังผมเนี่ยก็เนี่ยถามว่าเราอยากคุยกับใครอะครับก็จะมี เป็นสีของสมาชิกแล้วก็จะมีชื่อไว้อยู่นะครับเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นบัตรส่วนสีม่วงนี่คือผมซื้อสะสมไว้นานแล้วก็จะเอามาใช้ในงานนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปถ่ายเซกิกันมาเรียบร้อยแล้วนะครับกับน้อง member 2คนซึ่งก็อาจเป็น รูปถ่ายรูปใหม่นิดนึงเนี่ยครับก็จะเป็นแบบ2คนที่แบบประมาณว่าผมติดตามน้องเขาอยู่ในวงของคาสเตล่านะครับ โอเคเดี๋ยวเราก็จะมาถ่ายบรรยากาศกันไปเรื่อยๆนะครับ นี้นะครับก็คือจะเป็นการแนะนำแบบคร่าวๆนะครับว่าในการที่เราจะมาดูวงไอดอล เนี่ยครับในเมืองไทยอะครับว่าเนี่ยเราต้องมาแบบยังไงบ้างนะครับอย่างเช่นการที่แบบดูในพื้นที่ที่ทำการจัดเฉพาะไว้ไปแล้ว นะครับอยากเป็นโซนอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าการที่เราแบบอยากจะไปดูน้องแบบใกล้ๆก็อยู่ในโซนพิเศษโซนให้นะครับที่อาจจะต้องมีการเสียตังค์เพื่อซื้อแบบประมาณเพื่อซื้อในแบบโซนพิเศษไปเลยจะได้ถ่ายน้องใกล้ๆหรือว่าคุยได้เห็นน้องแบบใกล้ๆแล้วก็ในพื้นที่ที่จัดแสดงส่วนถ้าว่าอยากจะแบบถ่ายวิดีโออะไรพวกเนี้ยเขาก็จะมาอยู่โซนด้านหลังกันแล้วก็ตั้งกล้องอะไรพวกเนี้ยครับตั้งขาตั้งกล้องแล้วก็ถ่ายกันไปเลยในแต่ละเพลงในแต่ละวงไป หลังจากที่จบการแสดงในทุกรอบของทุกวงในของทุกวงแล้วนะครับ ก็จะมีการแบบอย่างที่เห็นเนี่ยก็คือจะมีการเปิดโอกาสให้พูดคุยกับน้องๆในการแบบเซกิถ่ายรูปก็เดี๋ยวจะโชว์รูปให้ดูนะครับของวันนี้ ก็คือเหมือนเราจะถ่ายรูปคู่กับน้องแล้วก็จะได้คุยกับน้องประมาณ1 นาทีคุยเรื่องอะไรก็แล้วแต่ที่คุณอยากจะคุยกับน้องนะครับนั่นแหละแล้วก็มีกฎอยู่ที่ว่าเวลาพูดคุยอะไรเนี่ยอย่าไปแบบแตะตัวน้องอะไรเกินงามนะครับเราควรแบบประมาณว่าคุยแบบสุภาพอะไรพวกนี้อะไรอย่างเงี้ยไหล่ชนกันอะไรเงี้ยยังพอได้แต่ว่าไปกอดไปจับมืออะไรเนี่ยมันไม่โอเคนะครับ
วันนี้มาทำเฟซให้พี่
นั่นแหละ โอเคทีนี้ใน การสาธิต
นับคะแนน
มาดูไอดอลนะครับก็จะต้องจะขอจบเพียงเท่านี้นะครับถ้าว่ามีอีเวนต์ใหม่หรือว่ามีเพลงใหม่มาก็
มันจะเอาคะแนนสแกนเฟซไปลงคะแนนเลือกตั้ง
จะมา ถ่ายทำกันใหม่นะครับโอเคขอบคุณที่ดูครับผม
แต่ส่วนใหญ่